อ่ะได้ยินยัง ฮัลโหล ได้ยินยัง เออ แค่นี้แหละ ได้ยินแล้วล่ะ เรื่องของเรื่องรู้ป่ะลืมอะไร เรื่องของเรื่องคือลืมเปิดไมค์ เออ ลืมเปิดไมค์นะครับ ถ้าได้ยินแล้วรบกวนพิมพ์ได้ยินให้หน่อยได้ไหมนะครับ แท็บแท็บหน้าจอ ไม่ใช่แท็บหน้าจอนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้นะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นกันนะครับ จริงๆเนี่ยวันนี้เป็นหนึ่งวันที่เรารู้สึกว่าถือว่าโชคดีได้เจอกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าหนึ่ง มันมีอะไรบ่งบอกรู้ป่ะในชุดเนี้ยมันมีสัญญาณการจบตัวของราคาทองคำให้มันระมัดระวังเนาะนะครับ เรื่องของเรื่องคือมันมีการ confirm โค้งมาสองใบเลยนะครับสองใบเลยอะปึ๊บปึ๊บเนี่ยดูดิ ซึ่งเราบอกก่อนนะว่าเฮ้ยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยทำไมเราถึงไม่ buy กันทำไมเราถึงไม่ buy คือจริงๆเราบอกก่อนนะนะครับหลายคนเนี่ยอาจจะอาจจะรู้อยู่แล้วล่ะว่าเราอ่ะใช้อยู่สองศาสตร์เนาะเราใช้จิตวิทยากราฟเปล่ากับเรื่อง Elliott Wave นะครับสิ่งหนึ่งที่เราบอกทุกคนไว้ก่อนเลยว่าชุดนี้เราไม่ชอบมากใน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 เรื่องของจิตวิทยา เพราะว่า มันมีการเฉลยราคาเต็มไปหมดเลย พูดง่ายๆคือมันให้คนได้ buy ไปเยอะมากนะครับเนี่ย เนี่ยมีคนได้ buy เนี่ยตรงนี้ก็มีคนได้ buy เนี่ย รวมถึงข้างล่างนี้ด้วย แต่ข้างล่างๆนี้อีกอีกเยอะมากๆนะครับที่เขายังไม่ได้เคลียร์ stop loss พูดง่ายๆคือเราไม่ชอบนะครับเราไม่ชอบไอเดียเลยที่เราจะ buy ขึ้นไปขึ้นไปข้างบน เรารู้ว่ากราฟขึ้นต่อได้ แต่ว่านะครับเหนือสิ่งอื่นใดเราต้องรู้ด้วยว่าเฮ้ยราคาเนี่ยตั้งแต่ high ไป low เนี่ยนะครับเขาวิ่งขึ้นมาจากระยะเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสักเอา low เดิมนะ low ล่าสุดก็อยู่ประมาณสัก สองหมื่น จุด หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับโดยประมาณโดยไม่มีการพักตัวนะครับไม่มีชุดไหนที่รู้สึกว่าพักมากกว่า สามสิบแปด ของสวิงก่อนหน้าเลยนะครับพูดง่ายๆคือไอชุดเนี้ย ที่วิ่งขึ้นมาเนี่ย เพิ่งเป็นชุดเดียวกัน อืมพูดง่ายๆคือมันเพิ่งเป็นเนี่ยมันเพิ่งเป็นลูกเนี่ยเพราะฉะนั้นการพักตัวที่จะเกิดขึ้นเนี่ยในในหลังที่จบชุด segment นี้ไปเนี่ยคุณคาดหวังว่าอย่างน้อยเนี่ยนะครับคุณได้เห็นนะนะครับเอาเอาแค่ A แรกเนี่ยคุณอาจจะเห็นแค่สามสิบแปดก็ได้นึกออกปะสามสิบแปด ห้าสิบคุณต้องได้เห็นแล้วนะครับเพราะฉะนั้น mark up ราคานะครับจากตรงนี้นะครับโดยที่มีการ confirmation มาแล้วหลังจากนี้ผมจะเล่นรูปแบบของการฟอร์มฐานเพื่อหาจุดปรับตัวนะครับหาจุดปรับตัวเพื่อเติมของใน position ฝั่ง sell ลงไป นะครับใน position ฝั่ง sell ลงไปนะครับซึ่งถามเราว่าลูกนี้จะพักได้เยอะไหมลูกนี้จะเป็นยังไงนะครับเราก็บอกว่ามันจะลงได้หกสิบเอ็ด แปดสิบเอ็ดแหละนะครับโดยปกติแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราสังเกตอาการนิดนึงอ่ะเราเห็นไหมว่าชุดนี้มีความมีความอะไรครับ ชุดนี้มีความอะไร มีความใหญ่มากเห็นปะด้วยความที่มันใหญ่มากเพราะฉะนั้นตอนที่เขาลงเนี่ยก็จะเป็นรูปแบบของ sideway นะครับจะเป็น sideway แบบ อืดๆเลยอ่ะ อย่างน้อยถ้าใครพิจารณาอยากจะรอ buy อีกรอบนึงหรือแบบอยากสะสม buy จริงๆอ่ะเราแนะนำว่าหลังจากยี่สิบสามพฤศจิกนะครับหลังจากยี่สิบสามพฤศจิกไปแล้วนะครับจะค่อนข้างดีหน่อยนะครับส่วนตัวเราเราจะดับไอเดียไว้นะครับว่าเอ้ยถ้าเป็นเราเนี่ยเราจะเล่นยังไงนะครับแล้วเป็นยังไงต่อนะครับแล้วในศาสตร์ของ wave เราเรามีอะไรเรามีอะไรไหมที่จะมาบอกกับทุกคนมี ชุด ก่อนหน้านะครับมีการปรับตัวจบไปแล้วเนาะนะครับตอนแรกเราก็มองว่าขึ้นไปข้างบนเหมือนกันนะครับเนี่ยวัดเป้าวัดอะไรวางโครงสร้างไว้อยู่แต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาไม่เอานะครับพอเขาไม่เอาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราเองก็ต้องปรับเปลี่ยนแผนเนาะนะครับชุดนี้ก่อนหน้าเราพยายามนับคลื่นโครงสร้างมาเป็นอะไร เราเห็นแค่ A B C A B C ถูกปะแล้วก็ชุดนี้ก็เป็นแค่ A B C จริงๆนะครับเนี่ย อืม มันต้องคัดลอกและแดกเหยียบ เรียบร้อยนะครับทีนี้ก็ปรับจบไปแล้วนะครับแล้วก็มีการ confirmation มาแล้วด้วยนะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเป้าคาดหวังแรกนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเนาะนะครับ นี่เลย อ่ะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจอันนี้ชุดแรกให้ก่อนเลยนะ มาถึงก็เปิดให้ก่อนเลยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคุณคาดหวังเลยว่าเป้าแรกอ่ะคุณอยู่นี่นะครับเป้าแรกที่เขาจะลงมาแน่นอนนะครับก็คืออยู่นี่นะครับรวมถึงเป้าต่อๆไปที่เขาจะลงนะนะครับอันนี้คือเอาเรื่องเวฟมาช่วยนะครับเดี๋ยวไล่ดีกรีกันนิดนึงแล้วกันนะครับไล่ดีกรีกัน ปกติไม่ค่อยไล่ดีกรีให้กับคนนอกบ้านเท่าไหร่นะครับแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าได้เจอกันโชคดีได้เจอกันแล้วกันนะครับ ชุดนี้ผมนับมาเป็นอะไรผมนับมาก่อนหน้านี้ผมก็นับมาเป็น x เนาะนะครับเสร็จแล้วก็เป็นแค่ A B C นะครับ ดูนะ อืม ตอนแรกอะไม่มั่นใจว่าตัวราคาเนี่ยเฮ้ยเออมันจบกุดๆอย่างนี้หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วนะครับอาการมันออกแล้วนะครับ A B C D แล้วก็ E นะจบแบบ กุดสุดๆไปเลย ซึ่งถามเราว่าเราเราชอบไหมจริงๆก็มันก็ไม่ได้ผิดอะเนอะปะมันไม่ได้ผิดเลยนะครับมันจบได้แล้วจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะไม่ฝืนเนาะนะครับเดี๋ยวรอดูอาการนะครับสำหรับวันนี้นะนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะวางแผนไว้ให้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยนะครับอย่างน้อยนะครับถ้าเผื่อใครอยากจะเล่นเร็วนะครับเล่นเอ่อเล่นได้ในชุดนี้นะครับเล่นได้ชุดนี้ก็คือชุดนี้จะเป็น position ฝั่ง sell นะครับชุดนี้จะเป็น โพ sell นะ อันนี้เป็นโซน sell นะครับโซน buy ไม่มีเลยนะครับยกเติม sell อย่างเดียวโอเคปะ ยกเติม sell อย่างเดียวนะครับโพ sell นะครับชุดนี้นะครับเราวาง mark up stop loss อยู่บริเวณ high เดิมสักแปดสิบเจ็ดครับ อันนี้ให้ก่อนเลยนะครับชุดหนึ่ง invalid อยู่นี้นะครับชุดนี้เราเรามองว่าอย่างน้อยเนี่ยก็จะเจออาการนี้นะครับทิ้ง พัก ทิ้งนะครับอย่างน้อยจะมีการทิ้งพักทิ้งให้เห็นก่อนแต่ว่าในส่วนตัวเนี่ยเรามองว่าไอ้ชุดนี้คือชุดพักละเรียบร้อยนะครับชุดเนี้ย นะครับชุดนี้เรามองว่าเป็นคลื่นพักเรียบร้อยนะครับถ้าเกิดเกิดอาการพักตัวจริงๆนะครับก็สะสมยกเติม sell โอเคปะ โอเคปะ สะสมยกเติม sell ซึ่งเป้าเขาไกลนะไกลมากๆนะครับเพราะฉะนั้นใครที่พิจารณาอยากจะเล่น sell อยากจะ run นะครับก็ถึงเวลาอาจจะต้องเก็บของแล้วนะครับในส่วนตัวเรามองว่าตัวทองคำก็ในเนี่ยในเดือนนี้นะครับก็น่าจะเทยับยับอยู่เหมือนกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะนะครับไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดถ้ามีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตอีกทีนึงอ่ะเราอัปเดตมุมมองไอเดียให้ประมาณนี้นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งคำขอบคุณก็ขอบพระคุณมากแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของซีนจิตวิทยากราฟเปล่าบ้างนะครับถ้าเอาแค่เรื่องกราฟเปล่าอย่างเดียวเนาะนะครับถ้าเอาแค่เรื่องกราฟเปล่าอย่างเดียวเนี่ยเราก็จะเห็นมุมมองไอเดียว่าตัวกราฟเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยคุณคุณเล่น sell อะนะครับคุณสามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ stop loss ได้ถึงนี้เลย ไอ้ไม่ใช่ stop loss คุณสามารถ take ที พี อะครับ ได้นี่เลยนะครับหนึ่งเก้าห้าสามเป้าแรก นะครับก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสามารถเล่นได้เหมือนกันนะนะครับคุณเล่นได้เหมือนกันแต่ว่าคุณก็เก็บไปรอบหลายรอบแล้วอะเนอะปะเออเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังด้วยนะครับเล่นให้มีความสุขแล้วก็ปลอดภัยเนาะนะครับอ่ะสำหรับผมนะครับดับไอเดียวันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเจอกันใน live trade นะครับขอบคุณทุกคนมากที่เสียสละเวลาเข้ามาฟังแผนมาเอาไอเดียนะครับแล้วเจอกันครับสำหรับวันนี้นะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดเสียงดังไปเบาไปหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจต่อกันนะครับทางผมก็กราบขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยละกันเนาะไม่ถือโทษโกรธกันนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีสำหรับสำหรับวันนี้นะครับขออนุญาตลาไปก่อนครับสวัสดีครับ